บ้านเขาสวยมาก แล้วพี่เข้าไปดูข้างในพี่ก็โอเคมากเลย สุขภัณฑ์ทุกอย่างเขาใช้มียี่ห้อ แล้วก็เกรดดีหมด ชื่อพี่เอ๋ค่ะ ซื้อลาลี่วิวคลองสามลำลูกกา ซื้อกับน้องคณิ้งค่ะ พี่อยากได้มานานแล้ว แล้วพอมาดูแล้วบ้านเขาสวยมาก แล้วก็โอเคค่ะ แล้วพี่ค้าขายพี่คิดว่าเคสพี่ไม่น่าผ่าน แต่น้องคณิ้งก็ดูแลให้พี่ได้ผ่านเคสในการซื้อบ้านได้ อ๋อชอบค่ะ ชอบทุกอย่างที่เป็นลิฟต์
ของใช้ข้างในสวย
ชอบทุกอย่างที่เป็นของนภัสเขา renovate มา เพราะพี่ดูของนภัสทุกโครงการแล้วก็บ้านเขาสวยมาก แล้วพี่เข้าไปดูข้างในพี่ก็โอเคมากเลย สุขภัณฑ์ทุกอย่างเขาใช้มียี่ห้อ แล้วก็เกรดดีหมด ลองดูค่ะ บางทีคิดว่าตัวเองอาจจะไม่ผ่าน แต่ถ้ามาหาน้องคันนิ้งหรือโครงการนภัสเขาช่วยได้ เขาก็ทำให้ผ่านได้ แล้วเราก็มีวันนี้ค่ะ อยากซื้อบ้านนึกถึง Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษค่ะ ขอบคุณค่ะ